อุโมงค์ต้นไผ่ สวยมาก เหมือนในหนังจีนเลยอุโมงค์ต้นไผ่เนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ สวย เห็นประตูข้างหน้าขาวๆนั่นคืออุโมงค์ต้นไผ่นะ ทางเดินยาวมาก เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง
ดูนี้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะจะได้จบแล้วก็ไปฉี่
เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
เดินไหวไหม
นู่นสุดลูกหูลูกตาเลยนะ ทางตรงเลยอะ สวยมาก
ที่ทำจากไม้ไผ่
ดู
เราแก่แล้ว
ข้างที่ดินของคุณป้าก็จะเป็นทุ่งนาชาวบ้านนะคะ นี่คือทุ่งนา แต่ในสวนวนเกษตรของคุณป้าเอ้ยเห็นกระรอกเลยนะ เฮ้ยเห็นกระรอก เห็นกระรอก จะตามกระรอกไปดู นี่กระรอกนี่ กระรอกกระรอกวิ่ง ขึ้นละขึ้นละ กระรอกวิ่งไล่กระรอก
ตีไม่เอานะ มา
คุณป้าคะ อย่างนี้แบบหน้าแล้งก็ได้ยินเสียงริ่งเรไรแบบระงมเลย
ค่ะมีทุกนกทุก
โอ้โห
เยอะมากนกเป็นหมื่นตัว
บรรยากาศ อยากจะตั้งแคมป์อะเนาะ ถ้าเป็นแบบ
ค่ะ
เด็กๆพวกนี้น่ะเนาะ มาตั้งแคมป์
เขาก็ กางเต็นท์กางอะไรค่ะ
มาบ่อยใช่ไหมคะ
ก็ไม่ก็เราก็คัดเฉพาะ อันนี้พอดีลูกสาวลูกเขาแต่งงานเขาก็อยู่ตรง
กาแฟ
ไอ้นั่นนะทีนี้เราก็เลย
ร้านกาแฟ
พอเขาถอดเราก็เลยเอาออกมา แปะปิดตรงนี้เสียดาย ค่ะ
นี่ก็จะเป็นซุ้มกาแฟของ
พ่อ เขาเอา
สวนคุณป้า
ไม่เคยดูในโอ่งค่ะก็สารพัดเราก็ทำบ้าน
<coughs> สวยมาก
โบราณโบราณอย่างนี้แหละค่ะ
น่ารักดี
ฝากพาไป ถึงห้องน้ำแล้วน้องจ๋ากลัวมาเดี๋ยวหมากัด มาก่อนค่ะมาก่อนมาก่อน
ครัวตรงนี้ก็มีจุด
อ๋อค่ะตรงนี้ก็
เห็นไหม
คือเป็นมีบ้าน
เขาทำจากไม้ไผ่ใช่ไหมเห็นไหมล่ะเพราะเขาเป็นสวนไผ่อุ้ยโอ่งอยากได้โอ่งแบบเนี้ยหายากด้วย
ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ ค่ะ ก็บ้านเรา
องค์โบราณเด้อทำจากนี้
โบราณ อ่ะนั่นห้องน้ำ
อันนี้น้ำฝนใช่ไหมคุณยาย
ค่ะใช่ใช่
ดูไม้เนี่ยเยอะแยะเก็บไม้ไว้เนี่ยดูดิ โอ้โหจักรยานเต็มเลย
ค่ะก็ไม่มีใครใช้ก็มีแต่พวกเราก็ใช้กันไป
คุณยายอาบน้ำอะไรก็ตรงนี้เหรอหรือว่ามีในห้อง
อ๋อในข้างในค่ะอันนี้ก็
สำหรับแขก
สำหรับแขกค่ะ
เนื้อที่ 25 ไร่ โอ้โห อุดมสมบูรณ์มาก ไอดอลของเราครับ ดูต้นไม้
โอ้คุณยาย
เป็นสวย
ค่ะ
ในบ้านคุณจะใส่กระเบื้องแบบนี้
แบบตรงมากเป็นลำตรงมากเลย ดูต้นไม้ขึ้นโอ้โหสูงมากมันต้องถาง
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยน
ถ้าฝนตกมานี่ดัง
กิ่งนะคะ จะได้ลำสวยนะ ต้องถางกิ่งให้มันตรง
ดังมาก
ถางกิ่ง
ไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ชอบที่สุด
เห็นไหม
เสียงดังลั่นเลยเฉพาะตรงนี้นะ
อันนี้สันไทยนี่
สันไทยใช่
แต่อันนั้นสังกะสีไม่ดังบอก
เขาไม่ค่อยดัง
อ๋อสันไทยดังกว่า
อันนี้มันทำก่อนไงอันนี้มันทำทีหลัง เราตั้งแต่เรามาอยู่แล้วก็ อ่ะใครจะเข้าห้องน้ำเข้าเลย
เราจะเข้าเปล่า อุ้ยส้มโอก็มี
อ่ะเข้าห้องน้ำก่อน
ใครจะเข้าห้องน้ำ
ไม่เข้าแล้วค่ะ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหมอ่ะ
จะเข้าใช่ไหม
งั้นก็ไป
ส้มโอร่วงเต็มเลยคุณยาย
อ่ะไปตรงนี้ก็ได้ โอ้ยอะไรรู้ไหม
กระรอก
กระรอกมันเจาะ
กระรอก เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่เยอะแยะเลย
อุ้ยไม่เคยแต่ก่อนไม่เคย
เพิ่งมากัน
เพิ่งปีเนี้ยปีที่แล้วมาปีนี้เหมือนกับโอ้เขาไม่รู้อ่ะ
มันอพยพมามั้ง
คุณยายเลยไม่ได้ขายเลย
ไป
ส้มโอทองดีป่ะคุณยาย
อย่าว่าไม่ได้ขายเลยไม่ได้กิน
แสดงว่าหวานนะเนี่ย
ไม่ได้กินด้วย
หวานอร่อย
<laughs> ไม่ได้กินด้วย
อร่อย เนี่ยขนาดอุตสาหห่อน่ะ เขายังเจาะทั้งโอ้
<laughs>
อยากจะพูดเลย
ข้างนอกมันไม่มีอาหารเพราะว่าในนี่มี
ไม่เป็นกับ ปีนี้มันแรง
อ๋อใช่ใช่
มันแรงมันกัดแม้กระทั่งต้นกล้วยกัดต้นือ่ะ
อ ม มันแลข้างนอกมันไม่มีอาหารให้กินนั่นแหละในนี่มี
ตรงนี้ก็เป็นโรง ซ่อมโรงอะไร
โรงซ่อม โรงซ่อมอุปกรณ์การเกษตรเก็บแถวนี้หมด
ใช่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะ
ดูยิ่งใหญ่มาก
โอ้ส้มโอคุณยายหลายต้นนะเนี่ย
บ่มกล้วย เพราะว่าตรงนี้ร่มแล้ว
นี่คือ ถุงห่อกล้วยจากสวนคุณป้านะคะ
เนื่องจากแต่ก่อน ถ้าปลูกก็ไม่มีร่มเนาะเพราะว่า
นี่
ต้น
ห่อ
ต้นไม้มันไม่
พยุง
บ่มไว้
โตเนาะ
ต้นพยุงไหมคุณยาย
ตอนนี้
เมื่อกี้ไปอบรมคุณป้าก็เอากล้วยไปฝากพวกเราด้วยนะคะ
อ๋อตรงนี้ต้น ค่ะ
กล้วยเล็บมือนาง นี่ จะทรงประมาณนี้
ก็นี่ก็จะเป็น
กระลอกไม่มาขโมยกิน
น่ากินมาก
เพิ่งแขวนมั้ง ยังไม่ได้ครอบนี่คือบ่มวิธีบ่มกล้วยไม่ใ
โอ้โห
นี่วิธีบ่มกล้วย
ช้ ยาชุบไม่อะไร
ไม่ใช่แก๊ส
ไม่ใช่แก๊สไม่ใช่อะไรก็คือแบบนี้
กี่วันได้ทานคะคุณป้า
ค่ะ
หนูดูแล้วว่า
กี่วัน
แม่เนี่ยเป็นคนที่ปราณีตมีความละเอียดสะอาดสั่งคนงานทำเป๊ะเป๊ะขนาดเก็บสายไฟยังอย่างนี้เลย
ใช่ อ๋อไม่มีคน อ๋อ อันนี้ทำเองค่ะ
ทำเองค่ะ
ทำเองค่ะ
<laughs> ทำเองทุกอย่างค่ะทุกขั้นตอน
แต่เขาก็ ไม่กล้าที่จะ
มันก็เพลินนะคุณยายเนาะ
เขาไม่กล้าที่จะแบบเลอะเทอะเพราะว่าเราเก็บ ตรงนี้ก็ใช้เป็นที่โรงแค่หินจุหรืออะไร อะไรอย่างนี้นะค่ะ ก็นั่งตรงนี้
เย็นดี
ค่ะ
ร่มรื่น
อันนี้ต้นมะม่วงค่ะ
โอ้ต้นมะม่วงต้นใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อหลายอันนี้มาต่อใช่ค่ะมาต่อกันค่ะ
อ๋อหลายแผ่นมาต่อกัน
ก็คือเราใช้วัสดุที่เรามีทั้งหมด
คุณยายทาอะไรที่ไม่มีมอดไม่มีปลวกกินเลย
ก็ อ๋อ ก็คืออันนี้ไม้มันเก่า ไม้มันเก่า
ปลวกไม่มีกินเลยอะ
ค่ะอ๋อปลวกกินแน่นอนถ้าเราอันนี้เห็นไหมเรา
เห็นไหม
จะรองเนาะ
สามแผ่น นี่คือต้นมะม่วงสามแผ่นนะต่อได้ใหญ่มาก
เธอเห็นไหมเขาลองหินมาทุกอันอ่ะ
อือหือ
รองค่ะเขารองค่ะ
เขาลองหมดทุกก้อน
นี่
ก็เนี่ย
ต้องรองขาไว้ ไม่ให้ปลวกขึ้น
สามาก็จะได้
สุดยอดเลย
ก็ไม่มีของฝากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
กล้วยเอาไปหมดบ่มสุกหมด
อันนี้ ต้นหมาก
อันนี้ต้นหมากอันนี้ต้น ฝางแดง
อ๋อฝางใช่ฝางที่เอาน้ำไปต้มน้ำกิน
ฝาง ใช่ค่ะที่แดงอ่ะค่ะ
ต้นฝางใครไม่เคยเห็นต้นฝางนี่คือต้นฝาง ฟางที่ไปต้มน้ำกินนะคะฟาง
อันนี้ก็จะใส่น้ำหมัก
แก้เลือดจางโลหิตจางเนี่ยบำรุงเลือด
ลงไปจากนี้แล้วเราก็เปิ ดไปตาม ต่างๆก็ใส่ที่นี่
อืม
ใส่ที่นี่แล้วก็จะไปตามท่อ
ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรน้ำหมักก็
วางระบบได้ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
สบายเลย
ระบบน้ำระบบอะไรดีมากเลยอ่ะ
อ่า อ๋อก็ยังไม่ถึงกับดีที่สุดต่อไปก็จะใช้ ต่อไปก็จะทำแบบ ให้น้ำทางโทรศัพท์
อ๋อ
อืมแต่
คุมเลยระบบเลย
แต่ตอนนี้
เราอยู่ข้างนอกเราก็ยังเปิดได้ปิดได้
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เรายังไปไม่ถึงขนาดนั้นด้วยกำลังทรัพย์เนาะเออเราทำเราไม่ได้เนรมิตได้อย่างนี้ทีเดียวเราใช้ค่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยแม้ตรงนี้ก็ยังเป็นแมนนวลอยู่เลยค่ะ
อืม ใช่ใช่ อืมจ้ะ
ค่ะก็
ค่อยๆทำไปอะ
ค่อยๆทำไปก็คือเราไม่ใช่เป็นคนที่มีเงินแบบเราก็อาศัยขายผลผลิตเลี้ยงตัวเองแล้วก็เหลือนิดหน่อยก็
จ้ะ
นี่ไปอะนะ
แต่นึกว่าได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะคะคุณป้าดีมากเลย
เออค่ะค่ะก็
ไอ้นั้นมันไม่จำเป็นอะไรมากหรอก
ค่ะ
แต่ว่าไม่ถึงว่าอนาคตมันต้องมีใช่ไหมคุณป้า
อืมมี
มันต้องทำไหม
ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่มีข้อดีข้อเสีย
จ้ะ
ข้อดีคือเราไม่ต้องเดินมาก
จ้ะ
ข้อเสียคือ เราต้องไปดูต้นพืช ว่าต้นนี้มันเป็นอะไรมันแรงกินไหมมันล้มหรือเปล่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่ มันต้องใช้คนดู
คือต้องไปเยี่ยมเยียนเขา
ใช่
เขาก็คือสิ่งมีชีวิต
ใช่
แล้วก็จะต้อง
แต่ถ้าใช้ระบบพวกนั้นแล้วมันไม่ได้แบบละเอียด
เราไม่เออเราไม่ละเอียด
ใช่
ค่ะ นั่นแหละบางทีสปริงเกอร์ไม่หัวสปริงเกอร์ไม่หมุน
แล้วงี้คุณป้าต้องหาคนสวนนะ
อ๋อ ยังไม่อะ
ยังไม่ถึงเวลา
เพราะว่าไม่เราไม่มีเงินมีทองขนาดนั้นเราก็ค่อยๆไป
แต่เรายังอยู่เนาะเรายังดูแลได้เราก็ดูไปนะป้าเนาะ
อย่างนั้นค่ะ ก็จะประมาณนี้อุ้ยไม่มีของฝากเลย
นี่ ดูบ้านคุณป้านี่
อืมค่ะ
นี่เธอรู้ไหมบ้านคุณป้าน่ะ
ก็ต่างคนต่างก็ไป
เป็นสถานที่ถ่ายหนังด้วยนะจะบอกให้
ค่ะ
เคยมีหนังละครมาถ่ายด้วย
นี้
อยากอยู่นานๆจังเลยค่ะ
ค่ะก็มืดแล้ว
คุณยาย
ค่ะค่ะขอบคุณมากที่
โอ้ยถ้ามากลางวันมันจะสวยกว่านี้นะเนี่ยเลิกอบรมกันมาเนี่ย
ค่ะ ก็เผื่อจะได้แบบ
พากันมาบ้านคุณป้าคุณป้าก็ไปอบรมด้วยนะอบรมกับเราเรื่องวนเกษตร
เผื่อ หนูต้องการอะไรหนูจะมาซื้อ
แล้วก็
ก็โทรมานะ
เนี่ย มาคุณป้า
เพราะอะไรรู้ไหม
มากับคุณป้ามาดูสวนคุณป้า
อ่ะเดี๋ยว มันไกล บางทีเราก็อยู่ข้างในอะนะเราต้องปิดเพราะว่ามันน่ากลัว
อ๋อ
เพราะว่าบางทีมีมิจฉาชีพมีอะไร
ตอน ใช่ใช่
เราจำเป็นต้องล็อกประตู
จ้ะ
ถ้าจะมา
ถ้าช้ามีถ้ามาก็โทร
ถ้าจะมาก็ต้องใช้วิธีโทรนะคะเพราะว่าเราจะคัดบุคลากรที่เข้ามา
อืม ใครเข้ามาได้เนาะ
เออ ต้องอย่างนั้นก็ถือว่าเออเราให้เพราะว่าเออเราเป็นคนที่ไปอบรมมาด้วยกัน
จ้ะ
คุณยายไม่
อะไรอย่างนี้
จ้ะ
คุณยายกลัวไหมถ้าคุณยายอยู่คนเดียว
อืมไม่กลัว เพราะว่า
มันชินแล้วใช่ไหม
มันเหมือนกับเราอยู่พื้นที่นี้เราเช็คได้
อืม
เออเพราะว่ามันไม่ถ้าคนแปลกมันก็จะแปลกอ่ะ
อืมอืม
อ่าค่ะ
อันนี้แม่จะต้องมาเดินไปปิดประตูให้พวกหนูเหรอ
อืม
ก็เดินไปเองเหรอ
ต้องไปล็อกอ๋อนี่มี ทั้งมอเตอร์ไซค์จักรยานเราเดินอ่ะเราก็โอเค
เราได้ออกกำลังกาย
ปกติเราก็ปั่นจักรยานแต่พอดีเรานุ่งกระโปรงก็เดินไป ไม่ใช่สาระ
แข็งแรงมาก
อ๋อไม่แข็งแรง เริ่มแย่แล้ว
ยุงกัดแก้ม
ไม่
ค่ะ
ต้องถามว่า คุณแม่ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือเราอะไม่ใช่เจ้าของสถานที่คุณแม่เขาคุ้นชินกับการใช้บริการ <laughs> คนมาชมอะไร
ก็
ฉะนั้น
ถือว่าอ่ะเราให้เขามาชม
ต้องถาม ต้องเราต้องถามพวกเราว่าเราจะกลับจะมากันยังไงก็ใช่
ขอโทษนะพอดี ผลผลิตมันหมด
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
คือปัญหาคือเรามาถึงที่แล้วเมื่อกี้แบบโหสุดยอดเลยเนาะ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
ไปวนมาจนอ่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะโอเคโอเคมืดไปไหม
อ่ะถ่ายรูปก่อน
มืดไปไหมอ่ะ
มืดไปป่ะ
มืดไปไหมมืดไปไหม
ไม่ค่ะสว่างอยู่
สว่างอยู่ใช่ไหม
สว่างอยู่
โอเคมา อ่ะก็ โอเคก็ขอบคุณที่มาเยี่ยมมาเยียน